โดนัลด์ทรัมป์สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่อีกแล้วนะครับ คราวนี้ไม่รู้จะภาคภูมิใจกับสถิตินี้หรือเปล่า นั่นคือการชัตดาวน์รัฐบาลสหรัฐ วันนี้เข้าสู่วันที่ สามสิบเจ็ด แล้วครับ This is Global Story. ย้อนกลับไปสถิติเดิมที่เคยทำไว้สำหรับการชัตดาวน์รัฐบาลสหรัฐก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือโดนัลด์ทรัมป์สมัยแรกครับ ช่วงระหว่างปี หกสิบเอ็ด ถึงปี หกสิบสอง ตอนนั้นชัตดาวน์รัฐบาลไป สามสิบห้า วัน ยื้อกันเรื่องของงบประมาณในการสร้างกำแพงกั้นพรมแดนระหว่างสหรัฐกับเม็กซิโกนะครับ ในขณะที่การชัตดาวน์ครั้งนี้ครับ เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมา เมื่อสภาคองเกรสไม่สามารถผ่านร่างงบประมาณใช้จ่าย ได้ทันก่อนสิ้นสุดปีงบประมาณ สามสิบ กันยายน ก็เลยนับตั้งแต่ตุลาคมจนถึงวันนี้เข้าสู่วันที่ สามสิบเจ็ด และในการที่จะผ่านงบประมาณไปได้ ต้องอาศัยเสียงโหวตทั้งในสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา โดยเฉพาะสภาสูงนะครับ ต้องใช้เสียง หกสิบ จาก หนึ่งร้อย ปัจจุบันริพับลิกันมี ห้าสิบสาม เดโมแครตมี สี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นต้องการ เจ็ด เสียงจากสวพรรคเดโมแครตที่ผ่านมาเสนองบประมาณที่เอามาใช้ชั่วคราวเป็น สิบ สิบ ครั้งแล้วแต่ไม่มีครั้งไหนโหวตผ่านเลยครับสำหรับสาเหตุที่การโหวตกว่า สิบ ครั้งไม่ผ่าน เพราะว่า สอง ฝ่ายต่างก็ไม่มีใครยอมใครนะครับ สิ่งที่พรรคเดโมแครตต้องการคืออยากจะให้รัฐบาลทรัมป์ไม่ตัดงบประมาณอุดหนุนประกันสุขภาพสำหรับคนที่มีรายได้น้อย แต่พรรคริพับลิกันของทรัมป์ก็กล่าวหาว่าเงินส่วนนี้เนี่ยมันจะไปสนับสนุนคนที่เข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย และก็โทษว่าเป็นการชัตดาวน์ที่มีสาเหตุมาจากพรรคเดโมแครตต่างหาก จนถึงตอนนี้ก็เลยยังไม่มีใครยอมใคร กลายเป็นการงัดข้อกันครับ จนถึงวันนี้เข้าสู่วันที่ สามสิบเจ็ด แล้วนะครับ หรือว่าเดือนกว่าๆ ทุกคนรู้ไหมครับว่าผลกระทบขนาดไหน มีเจ้าหน้าที่รัฐครับกว่าหนึ่งล้านสี่แสนคนต้องถูกพักงานไปโดยไม่ได้รับค่าจ้างนะครับ แล้วนี่นานกว่า หนึ่ง เดือนแล้วนะครับ ที่เขาไม่มีรายได้เลย หลายคนเลือกที่จะโทรไปขอลางาน ขอลาป่วยแทนที่จะไปทำงานโดยไม่รู้ว่าจะได้เงินเมื่อไหร่ครับ และที่ดูจะส่งผลกระทบมากเป็นพิเศษก็คือการเดินทางทางอากาศนะครับ โดยเฉพาะสนามบินใหญ่ๆทั้งหลาย ที่เจ้าหน้าที่ ที เอส เอ หรือว่าคนที่ไปตรวจสัมภาระเอ็กซเรย์ข้าวของต่างๆ รวมไปถึงคนที่อยู่ตรงหอควบคุมการบิน หลายคนเลือกที่จะโทรไปลางานนะครับ และหลายกะหลายช่วงเวลาไม่มีใครอยู่ ส่งผลกระทบกับประชาชนแล้วไม่น้อยกว่า สามล้านสองแสนคน ล่าสุดรัฐมนตรีคมนาคมถึงขั้นคาดการณ์ว่าถ้าเกิดการชัตดาวน์ยังยืดเยื้อต่อไปอาจถึงขั้นต้องปิดน่านฟ้าบางส่วนครับขณะเดียวกันตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมาอีกหนึ่งผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือโครงการ Food Stamp ครับ หรือว่าคูปองสนับสนุนค่าอาหารให้กับคนที่มีรายได้น้อย สี่ สี่สิบสอง ล้านคนทั่วประเทศนะครับ โครงการนี้ใช้มานานกว่า หกสิบ ปี ไม่เคยมีปัญหาอะไรจนกระทั่งมาตอนนี้นี่แหละ ที่รัฐบาลทรัมป์ปฏิเสธจะจ่ายงบอุดหนุนอ้างว่าเพราะการชัตดาวน์แต่ว่าศาลเองสั่งครับให้รัฐบาลสหรัฐต้องจ่ายอย่างน้อยครึ่งหนึ่งสุดท้ายรัฐบาลก็ยอมจ่ายแต่ก็จ่ายแค่ครึ่งเดียวครับปัญหาหนักขนาดนี้ทุกคนคิดว่าทรัมป์จะเดือดร้อนไหมครับดูเหมือนจะไม่รู้ร้อนรู้หนาวครับเพราะว่าถ้าไปดูการโพสต์ในโซเชียลทำโพสต์อะไรครับรูปห้องน้ำใหม่ของทำเนียบขาวที่เพิ่งจะตกแต่งเสร็จเรียบร้อยโอ้โหหินอ่อนนะครับมีสีทองสีเขียวตามความชอบแบบหรูหราหมาเห่าของเขารวมไปถึงตอนนี้ทำเนียบขาวฝั่งตะวันออกทุบทิ้งครับกำลังจะสร้างห้องบอลรูมใหม่ใช้งบประมาณ แปดพัน ล้านบาทถึงแม้ทรัมป์จะอ้างว่าไม่ได้ใช้เงินภาษีของประชาชนแต่เงินบริจาคจากมหาเศรษฐีและบริษัทยักษ์ใหญ่คำถามคือมันจะมีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่าจากการที่หลายต่อหลายบริษัทก็รับจ้างหรือว่ามีสัญญาจ้างอยู่กับรัฐบาลครับเหตุการณ์ชัตดาวน์รัฐบาลที่เกิดขึ้นก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่สะท้อนบรรยากาศทางการเมืองในสหรัฐและทั่วโลกถึงความแตกแยกทางการเมืองที่ไม่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะมาพบกันครึ่งทางและสุดท้ายใครที่เดือดร้อนที่สุดก็คือประชาชนคนอเมริกันที่เหมือนกับถูกจับเป็นตัวประกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe Nation Story ครับ